สวัสดีครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นเนาะตำซั่วแซ่บๆเขาก็เป็นข้าวเจ้า ขึ้นหลายมื้อแล้วล่ะ มันซีมมึง นะ อืม อืม ยำอีกนิดมา โอ้ยมีหอนหมดตัวนี้ อืม เดี๋ยวกำเดี๋ยวกำ หมุนหมดเนาะ <laughs> เพื่อความสะดวก โอ้ มันยาวขนาด อืม อืม เอาของลงมา ยำ ยำท้อง ข้าวเหนียวนะครับวันนี้ หมึกทอด หมึกทอด อืม อืม จำหนึ่งแซ่บแล้ว อืม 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 แบบ อืม อืมเนี่ย มันสิบ่เผ็ดปานใดนะครับแต่ก็ใส่กับข้าวปุ้นแล้วมันสิเผ็ดมากขึ้น เหมือนว่า ข้าวปุ้นนี่ไปดูดเอาน้ำพริกเบิด ให้ความเผ็ดมัน เพิ่มขึ้นนอกตัว อืม เกี๊ยวทอดนี่ครับ โอเคครับ อืม อืม อืมง่ายดีแบบ ในการในการ ดูเลยแล้วกัน กรอบ อืมเดี๋ยวกลางครับ ถือสูตรถือสูตร อืม อืม โอ้ยัดเขายัดเขาแป๊บเดียวอิ่มเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า จัดไปเพชรกว่านี้แล้วเดี๋ยวกินน้ำกันพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว ไป